สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องของ Sugarstory Channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ใหม่กันนะคะ ก็คือตามใจนักเรียนหนึ่งวันนะคะ โดยที่วันนี้เราจะถามนักเรียนว่าอยากจะให้ทำอะไรอะไรยังไงนะคะ ถ้านักเรียนเขาให้ทำอะไรเราก็จะทำตามที่เขาบอกนะคะ ก็จะมีเฉพาะแค่ของกินแล้วก็ของที่เป็นอ่าพวกน้ำนะคะ ก็วันนี้เราก็จะถ่ายทั้งวันเลยนะคะ ถ้าจะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยนะคะ อ่ะวันนี้อยากให้ครูทานน้ำอะไรคะในมื้อเช้า
สตรอเบอรี่ปั่น
เอาแบบยังไงดีคะน้ำสตรอเบอรี่ปั่น
เอาแบบเปรี้ยวๆเลยค่ะครู
โอเคค่ะบอกมือหน่อยบอกมือหน่อยค่ะเมื่อกี้นี้ก็ถามนักเรียนไปแล้วนะคะ ว่าอยากให้ทานอะไรก็คือเขาอยากให้กินน้ำสตรอเบอรี่นะคะ ก็จะเป็นนักเรียนห้องมสามทับหนึ่งที่สอนอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปหาซื้อน้ำสตรอเบอรี่กันเลยนะ ค่ะนี่นะคะเราก็จะมาหากินน้ำนะคะ วันนี้เขาบอกว่าเป็นน้ำสตรอเบอรี่อุ้ยเจอน้ำสตรอเบอรี่พอดีเลยนี่ไงอันนี้น่าจะกินได้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้นี่ได้น้ำสตรอเบอรี่มาแล้วนะคะ ตามที่นักเรียนบอกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายห้องต่อไปนะคะ ว่าคราวนี้ขอเป็นขนมละกันว่าห้องต่อไปเขาอยากให้กินขนมอะไรนะคะ ถ้าจะเป็นยังไงงั้นก็ไปชมกันเลยนะคะ ค่ะเพิ่มเติมเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะ มีคนสงสัยว่า เอ๊ะทำไมถึงไม่กินข้าวเช้านะคะ ก็คือวันนี้เราทานข้าวมาจากที่บ้านแล้ว ก็คือเหมือนกับว่า คือวันนี้เราเริ่มจากน้ำเปล่าก่อนอันดับแรกนะคะ ก็เดี๋ยวเรารอดูมื้อเที่ยงด้วยนะคะ ว่าวันนี้เราจะได้กินอะไรนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นตัวแทนห้องมสองทับสี่นะคะ อยากรู้ว่าวันนี้หนูอยากให้ครูกินขนมอะไรคะ
เอามัชเมลโล่ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ บอกมือหน่อย ค่ะเมื่อกี้นี้ก็ถามจากห้องมสองทับสี่นะคะ สิ่งที่อยากให้ทานนะคะ ขนมก็คือมัชเมลโล่นะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อมัชเมลโล่ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินไปที่โรงเรียนนะคะ ก็ตอนนี้เราก็จะไปซื้อขนมนะคะ บอกเงินหน่อย
Action
ตอนนี้นะคะเราก็มาหาซื้อขนม ขนมตามที่ห้องมสองทับสี่ให้นะคะ มีคนมาด้วย <laughs> เอมัชเมลโล่อยู่ไหนนะ
มันขอเลยแหละ
หามัชเมลโล่ไม่เจออ๋อนี่ไงเจอเจอเป็นลูกอมงั้นเราจะซื้อเป็นเราจะซื้อเป็นลูกอมไปละกัน เพราะว่าหาไม่เจอนี่นะคะ ซื้ออันนี้ละกันนะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้ขนมมัชเมลโล่แล้วนะคะ ตามที่นักเรียนบอกนะคะ ก็ตอนนี้เรายังไม่กินข้าวเลยเดี๋ยวเราต้องไปสอนนักเรียนก่อนเดี๋ยวถ้าจะเป็นยังไงงั้นก็ไปชมกัน ตอนนี้นะคะครูก็อยากรู้ว่าอาอาหารมื้อเที่ยงเนี่ยหนูอยากให้ครูทานอะไรคะ
อยากให้ครูทานมาม่าค่ะ
ทำไมถึงเป็นมาม่าคะ
ก็ไม่รู้อะค่ะเห็นครูน่าจะชอบมาม่าเลยอยากให้ใส่อะไรนิดๆหน่อยๆ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะบอกมือหน่อยบอกมือหน่อยบอกมือหน่อย มีคนมาแจมด้วย ก็เมื่อกี้นี้นะคะเราถามมสามทับสองไปเนาะอาหารที่เราจะต้องกินคือมาม่านะคะเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปในโรงอาหารกันเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปหาของกินกันเลยนะคะมาตามมา
หนึ่งสองสาม
เออซื้อเข้ามา เอาเอากลางๆก็ได้ วันนี้เราจะต้องกินมาม่านะคะเพราะว่านักเรียนโหวตให้มาม่านะคะวันนี้ เหมาหมดเลยครู
เลี้ยงหนูด้วย
แบ่งให้ครูเกสรด้วย นี่ค่ะ อ่ะมาถ่ายตรงนี้มามาตรงลูกชิ้นอ่ะ อ่ะหนูฝากไปที่ลูกชิ้น มีปลาหมึกกรอบไหมคะ สวัสดีค่ะ อันอันไหนเป็นปลาหมึกกรอบคะ
อันเนี้ยค่ะอันนี้อันอันนี้หมูหมูหนังกรอบค่ะ
ที่ที่ครูเกสรชอบทาน พี่คะอันไหนที่ครูเกสรชอบทานอันนี้ใช่ไหมคะ
นั่นแหละค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ ยังยังร้อนๆอยู่ คิดว่ากินขนาดนี้จะอิ่มไหมคิดว่าน่าจะอิ่มแหละ ค่ะแยกน้ำจิ้มให้หน่อยนะคะ คิดว่าอันนี้ดีไหม อันนี้น่าจะดี อันนี้อันนึงนะคะ
ขนาดนั้นเลยเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวเอาเพิ่มอีก
เขาเรียกว่าบริการที่ดีก็เพื่อน
เอาอะไรดี ตากล้องคะเอาอะไรเพิ่มอีกดี
กล้องมันหนึ่งเลยอะมน
โอ้เจ็บดี
เอา
ใครสูงหน่อยสิเพื่อน
เอาสองอันก็ได้
ไม่ต้องยุ่ง
อันนี้เป็น ยี่สิบ
กล้องไม่นิ่งเลย
หาตังค์ก่อนค่ะ
มาถ่ายเองปะ
ตอนนี้ตังค์ไม่มีค่ะ ตังค์หมดแล้ว ตอนนี้ตังค์หมดแล้วนะคะ กระเป๋าตังค์ก็มีแค่นี้นะคะ ตอนนี้
มันยาวไปวะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราค่อย เดี๋ยวเราค่อยเจอกันต่อไปเลยนะคะ
A few moments later.
อยากให้พวกเรามีความสุขมากๆนะคะ วันนี้ก็ตั้งใจเซอร์ไพรส์วันเกิดนักเรียนนะคะ ก็ตามมาเลยค่ะ
ป้าป้า
ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
ก็วันนี้ก็วันเกิดเราที่จริงวันเกิด วันเกิดใคร ที่จริงวันเกิดเราเนี่ยมันตรงกับวันหยุดใช่ไหมแล้วคราวนี้ครูกลัวว่าครูจะไม่ค่อยได้เจอพวกเรา แล้ววันนี้ครูก็เลยตั้งใจเซอร์ไพรส์วันเกิดพวกเราก็ขอให้พวกหนูมีความสุขช่วยเอาไว้ก่อนไว้ก่อนครูให้พร ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาและที่สำคัญคือให้หนูเป็นเด็กดีของครูตลอดไป และที่สำคัญให้ลดเรื่องการดื้อนะคะ แล้วก็เฟิร์สนะคะให้ลดนิดนึงอ่ะให้เราสองคนเป่าพร้อมกันเลยหนึ่งสองสาม เย้ ไปทานเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดอะไรนะคะ กด subscribe นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
โอ้ย